ดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราแก๊งแช่งแก๊ง104 Channel วันนี้น้องบุญพับก็ครับไอ้น้องบุญเติมนะคะ สวัสดีค่ะ
แย่งซีนไปเบิดแล้วว่าหนูสิบอกอหย่าง
เอาว้าวสิพวกเธอ
สวัสดีจ้า น้องรักจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีจ้าน้องบุญเติมจ้าขออีกรอบจ้าขอเบิ้ลเนี่ย
ขอ
ชอบเบิ้ล
วันนี้มีเมนู อะไรวะตำปูม้าใส่
เส้นแก้ว
ใส่
เส้นแก้วเนาะจ้ะ
ใส่ครก
ใส่โคกนั่นแหละ
ให้ดูเส้นแก้วเป็นอย่างนี้นี่ มันมาเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่
ฝีมือน้องบุญเติม เอ้ย
เลยทอด
<laughs> น้องเฟิร์นเนาะจ้ะ
น้องเฟิร์น
โอ๊ยกินดีกว่า
อือฮึ
บรรยากาศกะอยู่ทงนาคือเก่าจ้ะพี่น้อง
อือฮึ
อือหือ
อือหือแซ่บยังซ้อมไว้ก่อน
เส้นแก้ว
เออลืมบอกว่าทำไมตัดปูทำไมไม่แกะกระดองก่อน
เฟิร์นตัด
ล่อทางดุ้นเลยอ่ะ
เฟิร์นบอกให้พี่ร้านมาทำ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อืม
เบิ่งมันปู
แซ่บ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว แซ่บอยู่นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยเฮ้ยใครทำวะ ตัดเป็นบางตัวใช่ไหมเนี่ย
หนู
อืม
หนูตัวไหน <laughs> อ๋อหนูเนี่ย
หนูลวก
หนูลวก
หนูมา
อ๋อมีคนนึงใช้คำว่าหนูกันวาวาเนี่ยพี่ดับหนูหนูหนูนะพี่ก็มองนั่นหนูหรือหมูวะ มันใช้สรรพนามเรียกตัวเองผิดหรือเปล่า
พยูน
อืม
อย่าว่าน้องน้องน่ารัก
อืม น่ารักจะตาย
มารักษา มารักษาเบาหวาน
เพลงประจำตัวผมเป็นโคตรเท่ผมเป็นโคตรเท่ผมเป็นโคตรเท่เบาหวานก็มีพะนะ
อืม
อันนี้ปูได้มาจากไสนี่
สะจานออส
เนาะ ใครเป็นคนไปงุมเอา
ไอเฟิร์น เมื่อคืนงมมาได้จากโล
โลหนึ่ง
อ๋อ โลเดียว
โลนึง ก็เลยเอามาเนี่ยเอามายำเนี่ย
อืม
อ๋อ
อืม โอ้แซ่บ
อร่อยไหมพี่บุญเติม
อร่อยมาก
เดี๋ยวข้างหน้าไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ เอ้ยข้างหลังไม่ค่อยมีน้ำ
เมื่อคืนนี้นอนหลับไลฟ์สดทั้งคืนอะไลฟ์ใน TikTok อะ
ดีใช่ไหม
ดีสิของเขาดีจริงๆ
ของอะไร
สมุนไพร เมื่อคืนเป็นไงบ้าง เงียบเลย
เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
เนาะ
ขมตา
เออ
ทำท่านอนเนี่ย
ทำไมเฟิร์นหลับคนเดียววะเมื่อคืน
ดีใจด้วยนะ
ได้ไปต่อ
อือหือ โคตรมันอ่ะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะมากินน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้อง
อยากอือหือด้วยไหมเนี่ยขอหน่อยอือหือด้วย
อือหือ
อือหือ
พูดไม่ฟังเลยนะ
โคตรแข็งอ่ะ
ไม่น่ารักนะคะ อือหือ
เอา
กล้ามปู
เด็กดื้อต้องโดนอะไรเดี๋ยวจะโดน
สี่ นั่นแหละ เรื่องโดนสี่
ต่อไปนี้มันต้องมากินต้มบ้านเรา
นี่ตุ๊กตาหน้าต้มนะ ต่อไปนี้ต้องไม่ต้องมากินต้มสมุนไพรบ้านเรา
แซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ยังเสียบ
นี่แล้ว
บอก โอ
ปูมานี่แล้ว
้
ปูม้าพี่บุญเติมทำไมปูม้าทำไมมันไม่มีสี่ขาน่ะ
เออนั่นดิ
ขนาดม้า
มันมี
ยังมีสี่ขาเลย
อันนี้มันมีข้างละสี่ขา มนุษย์8ขารวมกล้ามรวมกันแชงด้วยทั้งหมด10โอ้โหนี่วิเคราะห์มาหมดเลยนะ
บรรยากาศก็ดีดี
อืมใช่
บรรยากาศอยู่
ใช่ตากผ้าไม่แห้งในบรรยากาศขนาดนี้ <laughs> อ่าฮะอือหือ
อืม
หูบ่ส่วนใดของปูที่มีประโยชน์ที่สุด
กระดอง
ฮึ
ไม่ใช่เหรอ
ก้ามปู ถ้าเป็นไข่ก็ต้องเป็น
ทำไม
ปีกไข่เอ้ยปีกไข่
ปีกไข่
ปีกไก่
ปีกไก่เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าอกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปีก
คนล่ะ
คนเหรอ อืม
คนก็น่าจะเป็นสมอง แกะสมองกิน
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดไงเข้าใจไหม
แต่พี่ว่า พี่ไม่เคยแกะสมองคนกินนะพี่แกะกางเกงกินตลอดเลย
โอ
นี่ไงเฉียบไหม
้ เผ็ดว่ะ ใครทำเนี่ย
อืม ทำเองไหมเหรอ
อยากซดน้ำอ่ะ ซดน้ำร้อนๆอ่ะ
หืมร้อนเหรอ
ซดน้ำร้อนๆนี่ไง
อืม
อือหือ ทำไมต้องอือหือทุกคำเลยเนี่ย
มันเป็นแฟชั่น
มันแซ่บ
อืม
เพชรอะ
อยากให้เบิ้งมัน
มันยังในปู
เนื้อเน้นๆ
อืม
อืม
แล้ว
เพชร
อืม
เออเออ
นะอืม
ยกถาดซด
อืม
เมนูที่กินลำบากมากเลย
แต่แซ่บเด้ เป็นของโปรดอายเลยเนี่ย ปูม้า
อืม
โอ้เพชร อืม
มันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
อืม เงียบทำไมพี่ดับ
อืม
เผ็ด
นั่งนั่งงงอยู่
งงว่ะ
วันนี้ไม่ได้นอนอย่างว่ามาเนี่ย นั่งอื่นแหละ
อืม
อืมเอออะไรวะ อืม เฮ้ย
อืม
เต็มตีนเลย
อะไร
อืม
เสียดาย
อืม
เก็บกินเลยพี่มันเติมอ่ะ <laughs> ขอแตงหน่อย
ต่อไปนี้ไม่ต้องไปเล่นบาร์บี้บ้านเราแล้วนะ
อืม ต่อไปนี้ไม่ต้องไปเล่นตุ๊กตายางบ้านเรานะ อืมเอาละ
เข้าใจเข้าใจ
อืม
กัดเลย
ใจเย็น
ของโปรดไม่ใช่หรอ
อืมค่อยๆกินอย่างวันนี้
เอ้ยฝนลินอะ
อือฮึ
ก็หมดศึกษาเนาะไม่ถึงจะโดนหรอ
ยังงงอยู่ช่วงนั้น
ยังงงๆอยู่เลย มากระดองสุดท้ายแล้ว อู้สุดยอดอะกระดองสุดท้ายอะพี่บุญเติม จะแกะให้ดู
แข็งแข็งใช่ไหม อ๋อเนื้อเน้นๆปูจะลอกคราบด้วย
เนี่ย เนื้อเน้นๆเลย มันเยิ้มเลย
อันนี้ก็เน้นๆกันหัวเน้นๆเนี่ยกระเทียมดอง มา
เออเออเออ อืม เส้นแก้วอร่อยสุดแล้ว อร่อยเส้นแก้ว
อิ่มว่ะ
เต็มปากเต็มคำอ่ะ
เต็มตีเลยตอนนี้ยังไม่ได้เอาออกเลย
โอ้เผ็ด แซ่บเนาะ
อืม
เลอะเทอะไปหมดเลย
อืม
โอ้ อีเติมกินเยอะนะเราอ่ะ
อืม กินค่ะ
อิ่มแล้ว
อืม นี่ในกองมาเลยเลย
แหลกเยอะขนาดนี้ผู้ชายไหนจะเอาไปทำพันธุ์
อือฮึ
วันนี้ขอไปเล่นตุ๊กตายางด้วยนะ
อืม
กินอิ่มแล้ว
ไม่ดีกว่าแล้วว่าเราจะเปลี่ยนตุ๊กตายางเป็นเธอดีกว่าไหม
อันนี้จะเป็นของพวกกระป๋องชอบกระป๋อง
มือสองไงประมาณนี้ โอ้จะเลอนะ
ไม่ ตลก
อันนี้ตลกเหรอ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ตลกหกยาก
นึกว่าเลอ โอ้ขอโทษครับ
เหลืออยู่กี่ตัวเนี่ย เหลืออยู่
อืม
3ตัว น้องว่าจองตัวนี้จองตัวนี้น้องว่า
เดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวอยู่บ้านมีอีกเนาะจ้ะพี่น้อง
มีอีก มียันหอยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
หอยอะไร
หยุดปากไม่ได้เลย
หอยแครง
หอยแครง
อืม
เรือถึงล่มไง เอา
อ่ะ
กราบลาพี่น้อง FC พี่มาเติม
หืม
จัดการเลย
อย่าเลยเอาคนนอนดีกว่า เร็วคนนอนเยอะว่าไง
โอ้ย
อย่าโอ๊ยสิ
โอ้ย
เอา
เจ็บไป
สำหรับ มื้อนี้ถ้าว่าจะได้บ่สุภาพก็
อืม
ขอกราบขออภัยพี่น้อง FC ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะ ถ้าอยากเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะจ้ะ
ใช่
สำหรับ
ห้ามค
คลิปให้ไอ้บุญเติมไปเล่นกับตุ๊กตาอะ
อมเมนต์มายืมตังค์นะไม่ได้นะไม่ได้เลย
<laughs> ช่วงนี้ช็อ
ช็อต
ตแบบแรงมาก
ช็อตทุกวันเลยไม่ใช่ช็อตทุกเดือน
ถีบออกไหมล่ะ จะ
อืม
<laughs>
ให้ถีบออกไหมถ้าช็อตอะ
อ่ะ อ่ะเหรอ
เข้าใจเข้าใจ
ทีพี่แทงกลับด้วย
<laughs> ผู้ใดว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแก๊งค์หลอยสีเนาะจ้ะ
สำหรับมื้อนี้แก๊งร้อยสีของเฮาก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย